สวัสดีครับ วันนี้พามาดูงานสี ครอบแข้ง ร้อยยี่สิบห้า นะครับ อันนี้ลูกค้าส่งมาทำนะครับ เพิ่งจะเคลือบแลกเกอร์เมื่อกี้นี้เลยครับ ฝากลมยอดอักษรมีนะครับผม เลือกสีได้สีมีให้เลือกหลายหลายสีเลยครับ ใครสนใจนะครับ อยากทำสี ชิ้นส่วนมอเตอร์ไซค์นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นชิ้นเหล็ก เอ่อ แล้วก็งานคาร์บอนก็มีนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิป ขอบคุณครับ